พบกันอีกครั้งนะครับกับ YouTube ช่องกันอนุรักษ์นะครับ วันนี้เราก็มาคุยกับอาจารย์ตั้มในคลิปต่อมานะฮะก็จะเป็นเรื่องหนังสือพระกริ่งปวเรศที่อาจารย์ได้เป็นคนแต่งมานะครับอันนี้แต่งเมื่อพศอะไรครับ
ครับ ครับ หนังสือนี้ออกมาเมื่อปี
ครับ
สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับ
ห้าสิบเจ็ดนะครับแล้วก็
ประมาณหกเจ็ด ปีที่ผ่านมาแล้วนะครับ
ว่าดูจากเนี่ยเนื้อหาเยอะดีมากเลย แล้วก็รูปชัดเจนมากเลยนะครับ
ครับผม ครับ
ตอนนี้ก็น่าจะใกล้หมดแล้วใช่ไหมครับ
ตอนนี้หนังสือใกล้หมดแล้วนะครับ
อาจารย์ ครับ
เหลือประมาณ สามสิบ กว่าเล่มนะครับ
สามสิบกว่าเล่มนะครับ
พิมพ์ครั้งแรก สองพัน เล่มนะครับ
อืมเพราะว่าผมเคยมีทางต่างชาติสิงคโปร์เขาแนะนำมาว่าหนังสือกริ่งปวเรศต้องต้องเล่มนี้
ครับ ครับ
นะครับ แล้วเล่มเห็นเจ้าอาจารย์จะมีโครงการจะทำเล่มต่อมาด้วยเล่มสอง
ก็จะมีอยู่เหมือนกันนะครับก็จะทำเป็นฉบับสมบูรณ์นะครับ
ครับผม แล้วแตกต่างจากเล่มเก่ายังไงครับ
ก็จะเป็นเนื้อหาที่ต่อจากฉบับมาตรฐานนะครับเล่มนี้จะถือว่าเป็นฉบับมาตรฐานเล่มแรกนะครับ
อ๋อครับผม อืมคือ
ของพระกริ่งปวเรศครับ
ถ้าหมดแล้วก็หมดเลย
ครับ หมดแล้วหมดเลยพิมพ์ครั้งเดียวนะครับ
นะครับ นะ สามารถสั่งซื้อได้ที่ไหนครับเนี่ยอาจารย์
ครับสั่งซื้อได้นะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก หนึ่ง หก หนึ่ง ศูนย์ ห้า สามห้านะครับ
อ๋อเบอร์นี้นะครับนะครับ
ไอ ดี ไลน์ ก็ใช้เบอร์นี้เลยนะครับราคาเล่มละ
ถ้าหมดแล้ว
หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ
ครับ
จากราคาปก สองพันห้าร้อย บาท
อ๋อครับเพราะว่าคุ้มมากผมดูรูปชัดเจนมากเลยประวัติการสร้างนะครับอ่านะฮะประวัติการสร้างแล้วก็มีพระกิ่งเยอะแยะมากเยอะแยะเลยครับรูปเชนชัด
นะครับ ครับ
รูปชัดมากแล้วก็
รูปชัดนะครับ
นอกจากนั้นยังมีนอกจากพระกิ่งแล้วยังมี
มีพระชัยวัฒน์นะครับแล้วก็เครื่องราง
เครื่องราง พระชัยวัฒน์ ได้ครับก็เดี๋ยวเรามา
นะครับเครื่องรางของมงคลนะครับ
อธิบาย
วัตถุมงคลต่างๆนะครับ
ครับผม เรามาดูในเล่มเลยแล้วกันเนาะ
ครับ
มีอะไรบ้างเป็นรูปพระกิ่งนะครับปวเรศ
ครับจะมีรูปพระกริ่งนะครับ แล้วก็จะมีนะครับมีประวัติการสร้างโดยคร่าวๆนะครับแล้วก็จะมีประวัติกรมพระยาปวเรศ
ประวัติการสร้าง ครับ
ไล่ประวัติกรมพระยาปวเรศนะครับ
อ๋อ ครับอันนี้เป็นสัดส่วน
ประวัติการสร้างนะครับ แล้วก็จะมีเนื้อหาเกี่ยวกับพระกริ่งปวเรศนะครับ
ครับผม
สำหรับเรื่องนี้นะครับ ก็จะเป็นเรื่องที่สำคัญสำหรับวงการพระกริ่งปวเรศ ซึ่งได้รับการเปิดเผยเป็นครั้งแรกนะครับ
อืม
ซึ่งผมตั้งทฤษฎีว่าทฤษฎีสัดส่วนนะครับ ทฤษฎีกรอบกระจกนะครับ
ครับ
ซึ่งแสดงถึงสัดส่วนของพระกริ่งปวเรศนะครับ
อืมก็คือ
ทุกพิมพ์ทรงนะครับ
ครับ
ก็คือกว้างนะครับฐานหนึ่งส่วนสูงสองส่วนนะครับ
กว้างหนึ่งส่วน สองส่วนนั่นเอง
ซึ่งเป็นเอกลักษณ์เฉพาะของพระกริ่งปวเรศที่เราเรียกว่าเป็นสัดส่วนทองคำนะครับ
ครับ ครับอ๋อ Golden คล้ายๆ Golden Ratio นะ
ใช่ครับ ก็เหมือนกับสัดส่วนของกระดาษ
ครับ
เอ สี่ หรือสัดส่วนของพระสมเด็จวัดระฆัง
ครับ ครับ
ซึ่งเป็นสัดส่วนของความสำเร็จนะครับ
ครับ
นี่ก็เป็นสาเหตุหนึ่งนะครับ ที่ว่าทำไมพระกริ่งปวเรศถึงได้รับความนิยม
ครับ
มีชื่อเสียงนะครับ
สวยสวยงามถ้าเป็นพระกิ่งของที่อื่นนี้สัดส่วนอาจจะเปลี่ยนไป
ใช่ครับ สัดส่วนต่างกัน วัดสุทัศน์ก็ต่าง
อ๋อ
วัดบวรก็ต่าง
จะไม่ไม่เหมือน
หรือสำนักอื่นก็ต่างนะครับ
ครับ
ทั้งพระกริ่งนะครับ ทั้งพระชัยวัฒน์นะครับ ก็จะมีสัดส่วนเดียวกันทั้งหมดนะครับ
อืม อ๋อนี่มีพระกิ่งในเก๋งเก๋งจีนด้วยใช่ไหมครับ
ครับ สำหรับพระกริ่งในเก๋งจีนก็อยู่ในสัดส่วนเดียวกันนะครับ ก็คือกว้างหนึ่งส่วน
อืมครับ
สูงสองส่วนนะครับ
อ๋อเป็นมาตรฐาน
นี่เป็นหลักการสำคัญนะครับ เฉพาะพระกริ่งสายปวเรศ
พระ จึงค่อนข้างที่จะสวยงามนะฮะ
อย่างเดียว ใช่ เลยทำให้พระกริ่งมีความสวยงามนะครับ
ครับ
สัดส่วนนี้เป็นเรื่องที่สำคัญนะครับ
ครับ อ๋อ ก็มีนะครับ
สำหรับต่อไปก็จะเป็นเรื่องราวนะครับของพระกริ่งปวเรศพิมพ์ทรงต่างๆประวัติการสร้างนะครับ
เนื้อหานะครับก้นทอง
เนื้อหานะครับ
มีก้นทองคำ
ตั้งแต่ยุคต้นจนถึงยุคกลางยุคปลายนะครับ
อืม อืม ครับ
มีประดับแผ่นทองก็มีประดับหมุดทองก็มีนะครับ
เขาก็มีตอกโค้ดด้วยนะใช่ไหม
ตอกโค้ดนะครับตอกโค้ดจะอยู่ด้านหลังนะครับสำหรับพระกริ่งปวเรศ
อ๋อมีมีวิธีบอก บอกการดูโค้ดด้วยใช่ไหมครับหนังสือเล่มนี้
สำหรับ โค้ดของพระกริ่งปวเรศโดยคร่าวๆนะครับก็จะสังเกตโค้ดที่อยู่ด้านข้างของกลีบบัวหลังนะครับเขาเรียกว่าโค้ดหยดน้ำนะครับ
ครับ อืม ครับ
ซึ่งโค้ดหยดน้ำนี่ก็จะมีไส้และก็ไม่มีไส้นะครับมีอยู่สองประเภทด้วยกัน
นะครับ อืม ครับ แล้วก็มี
สำหรับยุคต้นๆนี้จะไม่มีไส้
แล้วก็มี
ไม่มีไส้แล้วก็จะมี
ก้นที่ก้นนี้ก็จะมีรอย
รอยจานนะครับจะจานนะครับ
รอยจานด้วยนะ อืม
จานมะอุอะก็มีจานตัวอังก็มีนะครับ
นี่ก็มีบอกพระกิ่งหน้าต่างๆ
ครับ
แล้วก็ยุคต่างๆด้วยเนาะ
ก็มีใช่ครับหลากหลายพิมพ์ทรงนะครับ
ครับ
ซึ่งหนังสือเล่มนี้รวบรวมพิมพ์ทรงของพระกริ่งปวเรศมากที่สุดนะครับ
นี่ ครับ รูป รูปชัดเจนมาก
สี่สิบกว่าพิมพ์ทรงรูปภาพชัดเจน
ใช่ ชัดเจนมากครับชัดเจน
ถ้าท่านมีองค์จริงนะครับสามารถที่จะนำมาเทียบมาดูได้เลยเพราะว่าภาพชัดนะครับ
เทียบได้เลยนะครับ ครับ หรือถ้าดูแล้วสงสัยก็สอบถามอาจารย์ต้นได้ตลอด
หลากหลายพิมพ์ทรงครับ ครับสอบถามได้โดยตรงนะครับ
นะครับ
ก็ยินดีที่จะให้คำแนะนำนะครับ
ครับ ครับ
ก็จะมีพิมพ์ทรง
เขาแบ่ง เขาแบ่งเป็นกี่ยุคครับเนี่ย
เป็นผมแบ่งเป็นสามยุคนะครับยุคต้นยุคกลางยุคปลายนะครับยุคต้นตั้งแต่ปี
สามยุค อ๋อ
สองพัน สองพันสามร้อยแปดสิบ ขึ้นมานะครับจนถึงปี
อืมครับ
สองพัน สี่ร้อยสิบเอ็ด นะครับ
อืมครับ
หลังจากสี่ร้อยสิบเอ็ด ถึง สองพันสี่ร้อยยี่สิบหก ก็เป็นยุคกลาง
ครับ
นะครับยุคปลายก็ สองพันสี่ร้อยยี่สิบหก ขึ้นมาจนถึง สองพันสี่ร้อยสามสิบสี่สามสิบห้า
อ๋อมีพระกริ่งปวเรศปราบฮ่อด้วยนะปราบฮ่อปราบเงี้ยว
นะครับ ใช่ครับพิมพ์ปราบพ่อก็ถือว่าเป็นพิมพ์ทรงที่อยู่ในกลุ่มตระกูลพระกริ่งปวเรศเช่นเดียวกันนะครับ
อืมครับ
ปราบพ่อปราบเงี้ยวนะครับปราบเงี้ยวก็ใช่เหมือนกันนะครับ
ครับ ครับ
จะเป็นพิมพ์ทรงหลากหลาย
ผมรู้สึกจะมีหลายหน้าด้วยนะ หน้าจีน หน้าญี่ปุ่น
ใช่ครับ
หน้า
มีหน้าจีนหน้าญี่ปุ่นนะครับก็จะเป็นพิมพ์ทรงที่เรียกเป็นพิมพ์ทรงอยู่ในกลุ่ม
ครับ
พิมพ์จีวรลายจุดนะครับ
ครับ
ก็จะมีพุทธลักษณะนะครับก็จะมีเหมือนกับใบหน้าของชนชาติต่างๆครับเป็นหน้าฝรั่งนะครับก็มีนะครับหน้าอาหรับก็มีนะครับ
อืม สวยงามผม ผมดูเมื่อกี้ มี หน้า หน้าพม่าก็มี <chuckles>
ใช่ครับผ้าจีน
ผมเพิ่งเคยเห็นเหมือนกัน
นะครับหรือว่าพิมพ์นี้ก็จะเป็นพิมพ์ทรงของต้นแบบพระกริ่งบัวรอบนะครับ
<chuckles> นะครับ อืม ครับ
อันนี้ผมดูพุทธลักษณะก็บอกหน้าคล้ายๆเขมรนะครับ ก็จะเป็นลักษณะแต่ละใบหน้าซึ่งแสดงถึงประวัติศาสตร์นะครับในยุคสมัยนั้นได้อีกเช่นเดียวกันนะครับเพราะว่าในยุคสมัยนั้นนะครับชนต่างชาติเข้ามาอยู่ในสยามค่อนข้างเยอะครับพระกริ่งปวเรศก็เลยได้แสดงถึง
อืมเนี่ย อืม ค่อนข้างเยอะนะครับ ครับ เป็นแหล่ง เหมือนเป็นแหล่งชุมนุมการค้าขายนะครับ
ใช่ใช่แสดงถึงประวัติศาสตร์ของผู้คนในสมัยนั้น
หน้าจีนหญิง หน้าจีนชายนะครับหน้าญี่ปุ่น
ใช่ครับ
หน้าพม่าโอ้โฮ
ครับครับหน้าอินเดียก็มีนะหน้าอินเดียก็มี
หน้าอินเดียเห็นรูปชัดเจนเลยนะครับ
ครับ
แล้วก็เหมือนจริง ๆ ด้วย
ครับ
นะครับ
ก็เป็นเอกลักษณ์เฉพาะพระกริ่งปวเรศนะครับสายอื่นไม่มีสร้างถ้าพระกริ่งปวเรศพิมพ์จีวรลายจุดก็ถือว่า
อืมครับ อืม ครับ
เป็นจุดสุดยอดจุดสูงสุดของพุทธศิลป์พุทธลักษณะของการออกแบบพระกริ่งนะครับ
อืม เป็น ครับ เป็นช่อก็มี
ครับ เป็นช่อก็มีครับ
นะครับ นะครับ ชัดเจนจริงๆ รูป รูปชัดเจนมากนะครับ
ครับ
แล้วก็นอกจากพระกริ่งปวเรศแล้วยังมี
ม
อ่าขันน้ำมนต์
ีวัตถุมงคลขันน้ำมนต์นะครับขันน้ำมนต์ในป
นะครับของ จัดสร้างโดยพระยาปวเรศนะฮะ
ีใช่ครับ ปีสองสี่สามสี่
ครับ
ขันน้ำมนต์ก็มีพระชัยวัดก็มีนะครับ
อืม ครับ ผมเห็นเครื่องรางก็มีนะ
ครับ เครื่องรางก็มี
ตะกรุดเบี้ยแก้นะฮะ
ครับ เหรียญที่เป็นเหรียญที่ระลึกนะครับ
โอ้โหชัด
ของกรมพระยาปวเรศก็มีเหมือนกันนะครับ
นะครับมีดหมอก็มีชัดเจนมากนะครับหุ่นพยนต์ก็มี
ครับ หุ่นพยนต์ก็มีนะครับ หุ่นพยนต์
นะครับ อ๋อ ครับผม
ซึ่งเราดูภาพนะครับ ก็จะดูว่ามันเป็นของเก่านะครับ มีอายุดู
อืม
ดูมีความศักดิ์สิทธิ์นะครับ
ครับ อีกนิดนึงอะครับ พระกริ่งเนี่ยผมเห็นมีทั้งหลายสีนะ
ครับ
ออกสีดำมั่ง
ครับ
ออกสีเขียวมั่ง นี่เกิดจากอะไรครับ
พระกริ่งเกิดจากมวลสารนะครับสูตรของสำริดแต่ละประเภทที่ไม่เหมือนกันนะครับ
ครับ อืม
ซึ่งโดยหลักๆแล้วก็จะมีอยู่สามประเภทด้วยกัน
สามประเภทนะครับ
สำริด สักนะครับ
ครับ
สำริดสักนี่ก็จะมีส่วนผสมของเงินมากหน่อย
ถ้ามีเงินเยอะก็จะเป็นสีดำใช่ไหมครับ
ครับใช่เวลากลับดำผิวก็จะกลับออกไปทางดำนะครับดำสนิท
กับดำ นะครับ อ๋อครับ
นะครับ
อย่างที่สอง
อย่างที่สองก็เป็นสำริดเดชนะครับ สำริดเดชนี่ก็จะผสมทองแดงหน่อยเยอะหน่อยนะครับ
ครับ
แล้วกลับดำมันก็จะเป็นออกแดง
อืม ออกแดง
ออกแดงออกเป็นสีทับทิม
ครับ ครับ
ครับ ก็จะสวยงามมากนะครับสำริดเดช
อ๋อถ้าเป็นอย่างที่สาม
ครับ อย่างที่สามก็เป็นสำริดโชคนะครับ
ครับ
ผสมส่วนผสมของทองคำก็จะเยอะมามากกว่าปกติ
อืม อืม ก็จะออกเป็นสีอะไรครับ
ออกเป็นสีดำแกมเขียวนะครับ ซึ่งมีไม่กี่เนื้อนะครับ
อ๋อ
ซึ่งเป็นกลุ่มที่เนื้อหายากนะครับ
อืม อ๋อ ครับ ก็ดีครับ ได้เป็นแนวทางที่ให้พวก
ครับ
พวก พวกเพื่อนๆได้สะสมกัน
ครับ
นะครับ อ๋อ แต่ว่า
พระชัยวัฒน์ก็มีนะครับ พระชัยวัฒน์
อืมพระชวัตก็มีนะครับ
ครับ พระชัยวัฒน์นะครับ ในหนังสือเล่มนี้ก็มีพระชัยวัฒน์ในรัชกาลที่สี่
อืม
ในรัชกาลที่ห้านะครับ ซึ่งพุทธศิลป์พุทธลักษณะการประดับตกแต่งก็คล้ายๆกับพระกริ่งปวเรศ
อืม
นะครับ เพราะมีที่มาที่ไปในการสร้างมาจากช่างสิบหมู่เหมือนกัน
เนี่ย
นะครับ
อย่างพระชัยวัฒน์เนี่ยเขาออกเขียวเป็นตะไคร่เลยอะเกิดจากอะไรครับเนี่ย
ครับ เป็นชุดนี้แช่น้ำมนต์นะครับ
อ๋อแช่น้ำมนต์อืม
แช่น้ำมนต์ แช่น้ำมนต์ก็จะเกิดเขียวตะไคร่เป็นสำริดนะครับ
ครับ
สำริดที่ขึ้นเขียวนะครับ ตะไคร่เขียวนะครับ
อืม ก็เลยเป็นตะไคร่เขียวแช่น้ำมนต์มา
ครับใช่ครับ
เพื่อทำเป็นน้ำมนต์นะใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ครับ
อ๋อ น้ำมนต์นี้ก็มา อ่า ทำมาแก้คุณไสยรักษาโรค
มารักษาโรคครับคุณไสยรักษาโรคดื่มกินนะครับ เวลาที่บ้านเราทำพิธีมงคลนะครับ
อ๋อ
ขึ้นบ้านใหม่นะครับ
อืมครับ
หรือมีงานพิธีต่างๆ ก็ใช้พระกริ่ง ใช้ขันน้ำมนต์
ครับ
มาทำน้ำมนต์ได้เช่นเดียวกันนะครับ
โอเค ครับผม
ซึ่งเป็น เป็น เป็นวัตถุมงคลนะครับ
อืม ครับผม แล้วนอกจากนี้เนี่ย อ่า อาจารย์ได้ออกหนังสือพิมพ์ด้วยใช่ไหมครับ
ครับครับ ก็มีสัมภาษณ์นะครับ
อ๋อตอน
ลงหนังสือพิมพ์บ้านเมืองเกี่ยวกับพระกริ่งปวเรศนะครับ
ครับ ครับ ครับผม
แล้วก็หนังสือพระกริ่งปวเรศนะครับ
อืมครับผม
ของอาจารย์วันชัยสอนทองนะครับ
อ๋อ เมื่อ เมื่อไหร่ครับ
เมื่อประมาณต้นปีนะครับ
อืม ครับผม ต้นปีนะครับ ก็ถือว่าเป็นเกียรติ
ครับครับ
อย่างยิ่งเลยนะครับ ส่วนหนังสือเล่มนี้เนี่ยผมดูรูปชัดเจน ก็แนะนำนะครับ ถ้าเพื่อนๆอยากดูหรือศึกษาเรื่องพระกริ่งปวเรศอย่างจริงจัง
ครับ
นะครับ ก็ติดต่ออาจารย์ต้นได้ตามเบอร์นี้เลยนะครับ
ครับครับ
อ่า ครับผม แล้วก็
หรือจะมาที่ร้านก็ได้นะครับปกติผมจะเข้าศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับ
นะครับ ครับผมอาจารย์ ร้านอาจารย์ของ อ๋อ ที่อยู่ที่ไหนครับ
ที่ตึกแดงนะครับ หรือตึกบางซื่อจังชั่น
อืม ครับ
หลังสวนจตุจักรนะครับ
ครับได้ทุกวันจันทร์
วันศุกร์ถึงวันอาทิตย์นะครับศุกร์เสาร์อาทิตย์
วันศุกร์ ศุกร์ถึงอาทิตย์นะครับ
นะครับอยู่ชั้นสามนะครับ
นะครับก็สอบ
ห้อง สาม บี สองสองสอง นะครับ
อืม ครับผม แล้วก็อาจารย์ก็เป็นกรรมการตัดสิน ตัดสินพระกริ่งปวเรศอยู่ในหลายชมรม
ครับครับ ครับ ใช่ครับใช่ครับ
นะครับถ้าเกิดเปิด เปิดตลาดมีการ อ่า ประกวดกันเมื่อไหร่เนี่ย ก็เจออาจารย์ต้นได้
ครับก็คงได้ได้ ได้เจอกันอีกนะครับได้เจอกันอีกนะครับ
ทักทายได้นะครับ ได้ครับ ก็สุด สุดท้ายนี้ผมคาดว่าเราได้ความรู้จากเรื่องพระกริ่งจากอาจารย์ค่อนข้างเยอะมาก
ครับ ครับ
นะครับ หากมีข้อสงสัยอะไรก็สามารถติดต่อเบอร์นี้ได้เลยนะครับ
ครับได้เลยนะครับ ศูนย์แปดหก
ครับ
หนึ่งหกหนึ่ง ศูนย์ห้าสามห้านะครับยินดีนะครับ
ครับได้ตลอดเวลา นะครับ สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณทุกเพื่อนๆทุกท่านนะครับ ครับผม พบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับ